หลังจากที่ไบเดนนะคะป๋าไบเดนค่ะ ผ่านงบก้อนโตถึง เก้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่จะช่วยเหลือยูเครนตะวันออกกลางแล้วก็ไต้หวันด้วยเนี่ยนะคะ งบก็จะอยู่ที่ประมาณกลมๆเนี่ยก็เกือบเกือบแสนล้านทีเดียวนะคะ หลังจากที่หลายๆฝ่ายเนี่ยก็บอกว่าให้คิดทบทวนแล้วคิดทบทวนอีกนะคะ แต่ไบเดนก็ไม่ฟังนะคะ ท้ายที่สุดก็ดันกฎหมายนี้ให้ผ่านจนได้นะคะ ทีนี้กลับมาดูค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของสหรัฐเองนะคะ มันก็จะกลายเป็นกงเกวียนนะคะ ที่เหมือนเหมือนซ้ำรอยประวัติศาสตร์เดจาวูเหมือนกับที่ยูเครนรัสเซียใช่ไหมคะ ต่อไปเนี่ยพองบก้อนนี้ผ่านเนี่ยทางด้านของเท็กซัสกับแคลิฟอร์เนีย ชาวสหรัฐเองเสียงเรียกร้องของชาวสหรัฐเองโดยเฉพาะชาวเท็กซัสกับแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาต้องการที่จะมีบ้านของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาทนเห็นไบเดนทำในสิ่งเหล่านี้ไม่ไหวค่ะ คือไปสนใจนอกบ้านมากกว่าบ้านของตัวเองนะคะ เหมือนที่รัสเซียเตือนแล้วว่างบก้อนโตก้อนนี้ผ่านสภาที่ไปช่วยยูเครนเนี่ยไปช่วยตะวันออกกลางไปช่วยไต้หวันเนี่ยรัสเซียก็บอกแล้วว่าสหรัฐเนี่ยช่วยทุกๆคนค่ะ ยกเว้นตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวล่าสุดเนี่ยเช้านี้มันออกมาแล้วนะคะว่านอกจากเท็กซัสเนี่ยมันก็ไปงอกที่แคลิฟอร์เนียอีกแล้วนะคะ หัวอกเดียวกันแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็จะเข้าใจหัวอกแล้วนะคะว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แยกห้องแยกบ้านเป็นยังไงนะคะ แล้วเท็กซัสกับแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเหมือนเหมือนกันค่ะ ก็เนี่ยค่ะมีภาพชาวสหรัฐออกมานะคะ บอกว่าเออขออาหารเราก่อนได้ไหม ขอที่พักอาศัยเราได้ไหม เพราะตอนนี้เงินก็เฟ้อใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยก็ขึ้นนะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าบ้านของสหรัฐเองนะคะ ก็เหมือนกับไบเดนเป็นเรือที่กำลังจะจมท่านผู้ชม อุดข้างซ้ายก็ไปรั่วข้างขวา อุดข้างขวาก็ไปรั่วข้างซ้าย ไปอุดคะแนนเสียงจากทรัมป์ก็ไปโผล่ที่ปูตินไปโผล่ที่รัสเซีย พออุดที่ฝั่งของรัสเซียก็มาเสียคะแนนที่ทรัมป์มองภาพออกนะคะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยรัสเซียเองก็บอกว่ามันก็จะเหมือนเหมือนคือคือกับอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตะวันออกกลางที่ไบเดนเข้าไปรับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าหันหลังเทออกมานะคะ หรือแม้แต่ในอดีตที่ผ่านมาเพื่อนบ้านของไทยเองนะคะ ก็มีบทเรียนให้ได้เห็น แล้วก็ยูเครนเองก็จะซ้ำรอยนั้นค่ะ แต่ทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยที่ไบเดนทำเนี่ยนะคะ ก็เป็นการจ้างงานในสหรัฐเองทั้งนั้นเลยละค่ะ อุตสาหกรรมของกลาโหมสหรัฐนะคะ ก็จะเฟื่องฟูมากๆทีเดียวจากการจ้างงานในครั้งนี้ในงบประมาณก้อนนี้นะคะ แต่บอกแล้วค่ะ มันเหมือนอะไรที่ทำไม่ถูกต้องไม่ถาวรไม่จีรังเหมือนที่จีน เน้นย้ำหนักหนานะคะว่าทำอะไรเนี่ยมันต้องทำให้แบบเป็นสิ่งที่มั่นคงแล้วก็จีรังยั่งยืนการที่เตะปัญหาเข้าไปไว้ใต้พรมเนี่ยสุดท้ายนะคะมันก็จะมีรูรั่วแค่ปะผุเนี่ยมันไม่พอถึงแม้ว่าจะได้เงินจากการจ้างงานในอุตสาหกรรมของประเทศมาแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ดีสำหรับชาวแคลิฟอร์เนียแล้วก็ชาวเท็กซัสนะคะในเวลานี้ค่ะก็ดูง่ายๆนะคะเราก็เห็นข่าวกันแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทิมคุกหรือว่าอีลอน มัสก์นะคะก็ออกมาเดินสายด้วยตัวเองแล้วนะคะในฐานะ ซี อี โอ ทิมคุกเองก็มาจีนไปเวียดนามไปอินเดียอีลอน มัสก์ก็เช่นเดียวกันนะคะคือรอไบเดนเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะในเวลานี้นะคะไบเดนเองเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยถึงไม่มีคลื่นลมนะคะคลื่นลมสงบลงได้ก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะให้น้ำมันแพงขึ้นมาได้นะคะเพราะท้ายที่สุดแล้วไบเดนก็จะแพ้เลือกตั้งงานนี้ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็นอนตีพุงสบายๆค่ะคะแนนก็หล่นมาหาทางด้านของทรัมป์เองนะคะจากการที่พยายามทำนู่นทำนี่นะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใดสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งของไบเดนในเวลานี้แหละค่ะ